ปีศาจแดงเจองานหิน นิวคาสเซิลทุ่มหนักหวังล่าเซสโก สวัสดีครับ สาวกฟุตบอลทั้งหลาย กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับข่าวเด็ด ร้อนแรงส่งตรงจากวงการลูกหนัง วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่ทำเอาทั้งแฟนบอลแมนยูและแฟนบอลนิวคาสเซิลยูไนเต็ดต้องตื่นเต้น เพราะล่าสุดมีข่าวว่าสาลิกาดงทุ่มเงินก้อนโต 90 ล้านยูโร หรือประมาณ 3,400 ล้านบาท เพื่อคว้าตัวเบนจามินเซสโก ดาวยิงตัวเทพจากแอร์เบไลซิก แถมยังแซงหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการแย่งตัวเซสโกด้วย โดยที่ผ่านมานิวคาสเซิลนี่เขามีสัปดาห์ที่วุ่นวายไม่น้อย เริ่มจากข่าวที่พวกเขาปฏิเสธข้อเสนอ 110 ล้านปอนด์หรือราวๆ 5,500 ล้านบาท เพื่อคว้าตัวอีซักเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา แล้วบอกว่าถ้าอยากได้ต้องจ่าย 150 ล้านปอนด์ สุดท้ายลิเวอร์พูลดูท่าจะไม่เอาจะแล้ว โดยเบนจาคอบนักข่าวชื่อดังโพสต์บน X ว่าลิเวอร์พูลไม่คิดจะยื่นข้อเสนอใหม่แล้ว เพราะนิวคาสเซิลโกงราคาแบบไม่ง้อ เหมือนนิวคาสเซิลเขาแสดงให้เห็นว่าของดีของเราอยากได้ต้องจ่ายหนัก แล้วในตอนนี้พวกเขาก็ยังมีไม้เด็ด ล็อกเป้าไปที่เบนจามินเซสโก ดาวยิงสุดฮอตจากบุนเดสลีกา โดยเบนจามินเซสโกเนี่ยคือกองหน้าที่โคตรจะครบเครื่อง สูง ยาว เร็ว แถมจบสกอร์คม อายุก็แค่ 22 ปีเท่านั้น ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเซสโกเอ็นเอียงไปทางแมนยู แม้ว่าปีนี้ปีศาจแดงจะไม่ได้ไปเล่นบอลยุโรปก็ตาม แต่ณปัจจุบันแหล่งข่าวจากสโลวีเนียโดยเดลโลบอกว่าเซสโกเนี่ยมีโอกาสเซ็นสัญญากับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด โดยอาร์เซนอลเคยมีข่าวกับเซสโกแต่สุดท้ายไปคว้าวิกเตอร์ยอเคเรส ซึ่งก็เป็นการเซ็นสัญญาที่ดีนะ ส่วนแมนยูที่ดูเหมือนจะได้ตัวก็ต้องมาเจอนิวคาสเซิลกำลังจะปาดหน้าเค้กซะงั้น จนแฟนบอลบ่นอุบ มัวแต่เงื้องง่าเชื่องช้าอยู่ได้แบบนี้มีโอกาสได้กินแห้วอีกครั้ง หลังจากที่ล่ำๆว่านิวคาสเซิลเนี่ยยื่นข้อเสนอ 90 ล้านยูโร หรือราวๆ 3,400 ล้านบาท เพื่อคว้าเซตโก ซึ่งสูงกว่าที่ไลซิกตั้งราคาไว้ที่ 64 ล้านปอนด์เยอะเลย นี่คือการแสดงให้เห็นว่านิวคาสเซิลพร้อมเปย์สุดตัว ถามว่าคุ้มไหมกับเงินขนาดนี้ ส่วนตัวก็คิดว่าน่าจะคุ้มนะ เซตโกคือกองหน้าที่ครบเครื่อง อายุยังน้อย มีทักษะความแข็งแกร่ง ยิงประตูได้คม น่าจะคุ้มค่าในการคว้าตัวมาลุยศึกพรีเมียร์ลีก แล้วทำไมเซสโกถึงเลือกนิวคาสเซิลไม่ไปแมนยูล่ะ ถ้าให้คาดการณ์ข้อแรกคือเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาของนิวคาสเซิล นิวคาสเซิลมีเจ้าของจากซาอุ รองรับเรื่องค่าเหนื่อยเขาจัดให้หนักแน่นอน ข้อ 2 เอ็ดดี้ฮาวโค้ชคนนี้มีวิสัยทัศน์ชัดเจนทำให้ทีมเล่นบอลสนุก และกำลังจะพานิวคาสเซิลไปถึงจุดที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ข้อ 3 แมนยูตอนนี้มันวุ่นวายไปหน่อย ไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกไม่ได้ไปแม้แต่ยูโรป้า การบริหารทีมก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ ฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาก็นับว่าย่ำแย่สุดๆ นักเตะหลายคนก็คงไม่กล้ามาเสี่ยงกับทีมที่ยังลูกผีลูกคนแบบนี้ และถ้านิวคาสเซิลลังตัวอีซักเอาไว้ได้อีกแล้วก็ และเซ็นสัญญาเซสโกมาได้ เซสโกจะได้เป็นตัวหลักคู่กับอีซัก กลายเป็นคู่หูสุดอันตรายในแดนหน้า แต่ถ้าไปแมนยูเขาต้องแย่งตำแหน่งกับราสมุสฮอยลุน แต่กรณีหลังก็ดูไม่ใช่งานยากนะ ถ้าดีลนี้สำเร็จลองนึกภาพดูอีซักกับเซสโกยืนคู่กันในแดนหน้าโอ้โห แนวรับคู่แข่งต้องประวันพันพึงสำหรับกองหลังพรีเมียร์ลีกแน่นอน แต่ดีลนี้ก็ต้องดูว่าทั้งแมนยูนิวคาสเซิลไลป์ซิกรวมถึงตัวเซสโกเองเนี่ย จะตัดสินใจยังไง แมนยูก็ยังไม่ได้หมดหวังสัทีเดียว ก็ไม่แน่ว่าการเจรจาจากทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะมีทีเด็ดก็ได้มั้งนะ ทุกคนคุณคิดยังไงเซสโกจะเลือกนิวคาสเซิลหรือแมนยูไนเต็ดหรือว่านี่จะเป็นแค่ข่าวลือที่มาไวไปไว ตามแบบฉบับข่าวสารวงการลูกหนังทั่วไป มาคุยกันในคอมเมนต์เลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องด้วยนะ จะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดแบบนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ